เหรียญนี้คือเหรียญครุฑเก้าเหลี่ยม เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมแท้รับซื้อเหรียญละสามสิบบาท ถ้าไม่แท้นะคะ ให้สิบบาทค่ะ ให้เหมือนกันนะคะ คือ เก้าเหลี่ยมที่ไม่แท้นะทางวัดเขามาสั่งไว้เขาจะเอาไปทำวัตถุมงคลเขาจะไปต่อโค้ดเขาจะเอาเป็นครุฑนะคะ แล้วไปต่อโค้ด เดี๋ยวจะดูตัวอย่างให้ว่าแบบไหนที่ไม่แท้ ยังไม่เจอนะคะ เพราะว่านี่คัดไปแต่แท้ เพราะไม่แท้นี่รู้สึกว่าน่าจะส่งวัดไปหมดแล้วมั้ง ค่ะครุฑเก้าเหลี่ยมแท้นะคะ รับซื้อเหรียญละสามสิบบาทไม่แท้รับซื้อสิบบาท ครุฑเก้าเหลี่ยมแล้วก็ครุฑ สิบบาทสองสี เหรียญละห้าสิบบาทครุฑตรงนะคะสองห้าสองห้าหลายร้อยบาท ครุฑตรงนะคะดูดูที่พศพศผลิตอยู่ตรงใต้นกวายุพักนะคะสองห้าสองห้า ราคาสูงค่ะปีอื่นๆไม่สูงนะคะเหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญ รับซื้อไม่อั้นรับซื้อไม่จำกัดนะคะเดี๋ยวไปหาเหรียญสิบบาทมาให้ดูเนาะ เหรียญสิบบาทครุฑป้านาถมีอยู่นะ โอ้เจอเหรียญนี้ แบบนี้คนเขาก็เล่นกันนะคะแต่ป้านาถไม่ได้เล่นเหรียญแปลกนี่ค่ะเหรียญเนื้อเกิน อย่างนี้ ก็สวยดีเนาะอันนี้ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าแบบนี้มีคนเล่นกัน แต่ถ้าเนื้อเกินนะจะให้ดีนะก็ต้องเอ่อชั่งดูก่อนว่า น้ำหนักอะได้ไหมถ้าน้ำหนักไม่ได้เนี่ยแสดงว่าไอ้น้ำหนักเกินน่ะนะคะก็แสดงว่า มีการทำกันขึ้นมาแต่ถ้าน้ำหนักได้นะมีเนื้อเกินแบบนี้น้ำหนักเท่าเดิมก็ก็โอเคก็ตามนั้นก็แสดงว่าเป็นของแท้ ส่วนมากเหรียญเขาจะชั่งน้ำหนักกัน ป้านาหาไม่เจอนะคะเอาแค่นี้ก่อน ดูแค่นี้ก่อน วิปลิวขออภัยค่ะ โอเคนะคะวิธีการส่งขายไม่น่าบอกแล้วเนาะทวนอีกรอบหนึ่งนะวิธีการส่งขายนะเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนในแอปเขียว ค่ะเพิ่มเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ป้านาดู ถ่ายรูปเหรียญหรือธนบัตรที่ท่านต้องการขายนะคะแบบนี้ค่ะถ่ายรูปถ่ายหน้าหลังได้ก็ดีนะคะถ้าเหรียญนะคะถ้าธนบัตรไม่เป็นไรธนบัตรถ่ายหน้าเดียวก็ได้ ธนบัตรเพราะธนบัตรเขามีไม่เยอะแต่เหรียญนะเขามีเยอะมากนะคะถ้าถ่ายหน้าถ่ายหน้าเดียวอ่ะบางทีไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าถ่ายหน้ามาเพราะนั้นนึกไม่ออกหรอกค่ะไม่ไม่รู้ด้วยว่าหน้าเหรียญราคาเท่าไหร่เพราะว่าเห็นแต่รูปไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่ ใช่ไหมเห็นแค่นี้เราไม่รู้หรอกว่าเป็นเหรียญอะไรราคาหน้าเหรียญเท่าไหร่ ถ้าถ่ายด้านหลังมาอย่างเงี้ยจะรู้จะตีราคาได้เวลาเวลาคนถ่ายรูปมา ให้ป้านาตีราคาถ้าเขาถ่ายด้านนี้มาอย่างเดียวป้านาบอกแล้วว่าตีราคาไม่ถูกต้องถ่ายอีกด้านหนึ่งมา ถ้าอย่างนี้ เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ถ่ายมาด้านนี้นะคะด้านนี้นะคะถ้าเป็นเหรียญสยามมินแล้วข้างหลังจะเป็นตราสัญลักษณ์ของครองราชย์ห้าสิบปีนะเออพระชนมพรรษาพระชนมพรรษาห้าสิบด้านหลังเนี่ยนะคะพระชนเหรียญห้าบาทอันนั้นจะมีราคาแพงค่ะหลายร้อยเคยเคยถึงหลายพันแต่ตอนนี้อยู่ที่หลักร้อยประมาณไม่เกินห้าร้อยบาท ตรงนี้จะเขียนว่าสยามมินแบบนี้เลยนะคะสยามมิน แบบนี้เลยแต่ด้านหลังไม่ใช่ครุฑนะคะด้านหลังจะเป็น จะเป็นตราสัญลักษณ์พระชน พระชนพรรษาห้าสิบ เนี่ยเพราะว่าเพราะฉะนั้นที่ป้านาต้องถ่ายให้ให้ถ่ายด้านหลังเพราะว่าดูด้านหน้าแล้วด้านหน้าบางทีเหมือนกันเยอะมากนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเหรียญรุ่นนั้นคืออะไรต้องถ่ายด้านหลังมาแบบนี้นะคะจะรู้แล้วก็จะตีราคาให้ถูกนะคะจะบอกราคาถูก ค่ะเหรียญ สองพันห้าร้อย เอาทำไมอยู่ตรงนี้เยอะจังล่ะเนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านาบอกเหรียญ เหรียญหมุนเวียนนะคะเหรียญตังทอนเนี่ยค่ะปีสองพันห้าร้อย เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ตราแผ่นดินนะคะเขาก็จะมีสองพันห้าร้อยเสด็จนิวัต นะคะเสด็จนิวัตเป็นเหรียญที่ระลึกแล้วก็แล้วก็สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าเนี่ยเขาคล้ายกันนะคะสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยค่ะเขาคล้ายกันเห็นไหมคะ เหรียญเขาจะคล้ายกันมากนะคะคล้ายนะคะไม่ใช่เหมือน แต่พศสองพันห้าร้อยห้าอันนี้สองพันห้าร้อยนะคะเป็นตราแผ่นดินเหมือนกัน ลักษณะเหรียญคือใกล้เคียงกันอะคล้ายกันนะคะก็ดูแยกให้ออกแล้วเนาะ อันนี้เหรียญละสามบาทสองพันห้าร้อยห้าเหรียญละสองพันห้าร้อยเหรียญละ สิบห้าบาทรับซื้อนะคะราคารับซื้อสองพันห้าร้อยรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทสองพันห้าร้อยห้าราคารับซื้อเหรียญละสามบาทค่ะ ปนบอกราคาชัดเจนชัดเจนทุกอย่างเลยนะคะอันไหนรับไม่รับบอกราคาชัดเจนหมดค่ะเพื่อที่ท่านจะได้สะดวกในการตัดสินใจว่าจะขายหรือไม่ขาย ใช่ไหมคะท่านถ้าท่านเห็นราคาแล้วท่านตัดสินใจขายก็โอเคก็ขอที่อยู่มาเดี๋ยวป้าให้ที่อยู่จัดส่งนะคะส่งของมาของถึงโอนเงินค่ะ ง่ายๆเลยแบบนี้ไม่มีไม่มีการทำใบใดทั้งสิ้นนะคะห้ามโอนเงินให้ผู้ซื้อเด็ดขาดทุกกรณีค่ะ